วันนี้ดีใจมากเลยเจอคนสวย ชอบน้องลิลลี่มากเลยอะมาถึงขอขออุ้ม
หนูรักน้องกอย่ามาก
แล้วบอกว่าแล้วน้องเซนเป็นไงมั่งหาคู่ให้คุณแม่ ตัวจริงน้องน่ารักมากเด็กมากอะ
แม่พูดโอเวอร์ไป
จริงลูกน่ารักอะ
อาเซนหาแฟนให้หนูแล้วแม่หาผัวให้หนูเร็ว
เออเดี๋ยวแม่จะหาผัวให้หนู
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าสวยอย่างนี้ยังแบบโสดได้ไงใครให้โสด
อ๋อแม่นมแม่นมไม่ให้มีค่ะ
หนูก็งง
เขาไม่กล้าจีบไหม
หนูก็งง
หนูไม่ให้มี
จีบค่ะแม่เขาไม่กล้าจีบหนูหนูงงมาก
ทั้งที่หนูแม่งน่ารักอ่อนหวาน
หนูหนูหนูเลือกอายุไหมลูก
ไม่ตอนนี้อยากมีผัวไหมลูก อยากมีผัวหรืออยากมีแฟน
อืมไม่ได้ ไม่ได้ปิดค่ะอะไรก็ได้หนูอยากได้คนเข้ามา
ได้ใช่ไหม
อายุอะลูก
ช่วยหนูทำงานช่วยสอนหนูทำงานอะไรอย่างเงี้ยหาไปด้วยกันอยากได้แบบ
เหรอ
ตอนนี้หนูดังสมใจแล้วคือดังจริงแล้วดังกล้าแสดงออกที่ประทับใจคือน้องเต้นเก่ง เห็นรำแบบแล้วรำสวยรำสวยมากตัวอ่อน หนูเรียนรำมาเหรอลูก
ไม่เคยค่ะ
อุ้ยชิบหายเก่งมากแล้วรำแบบเต้นได้อะไรได้ช่วยหมดเลย
ไม่เคย ไม่เคย
ดังมากแล้วที่มาตัวจริงหนูสวย
แม่ตัวจริงเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
หนูเหมือนตุ๊กตาแล้วสวยมาก ไม่น่าสิบแปดสิบเก้าได้ไหมอายุอะ
โอ้แม่ก็ประมาณนั้นแหละแม่
น่ารักน่ารักเออใช่ลูกหน้าตาน่ารักอะมาถึงขออุ้มน้องกอหญ้า
น้องน่ารักเนาะ
แบบ สัญชาตญาณเพศแม่สูงมากมาถึงขออุ้มหน่อยแม่ แล้วที่อันนี้คืออะไรเนี่ยซบเขาปกติไม่ยอมให้ใครอุ้ม
แล้วหนูอ่ะเป็นแฟนคลับหมอปลาด้วยหนูอยาก
ขอบคุณค่ะ
หนูอยากหนูอยากมีบุญเหมือนหมอปลาได้ช่วยคนแบบนั้นอ่ะ
หนูอ่ะบินบุญสูงแล้วลูกบุญสูงแล้ว แล้วที่สำคัญได้ลูกคืออภิชาติบุตรแบบน้องเซน
จริง
หาคู่ให้หน่อยนะ แบบน่ารัก ดึกดึกดื่นดื่นแล้วเขาแบบคือเปิดอกคุยเหมือนเพื่อนน่ะ
ใช่หนูกับอาเซนเหมือนกัน
แล้วเลี้ยงยังไงถึงถึงน้องเซนถึงแบบว่าฉลาดมาก
หนูชอบให้เขานั่งสมาธิตั้งแต่เด็ก
แล้วหนูพูดคำแบบว่าพวกคนไทยแท้ๆอย่างพวกเราอายเลยการปฏิบัติธรรมใช้คำสาบานที่แบบเป็นคำลึกๆของทางพุทธศาสนาที่ว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นที่ปฏิบัติธรรมถึงจะมีคำพูดที่เป็นพูดออกมาเป็นแบบนี้ได้แต่หนู
มันได้เองจากการนั่งสมาธิ
หนูนั่งมากี่ปี
หนูนั่งมาเรื่อยๆแต่ว่าด้วยอุปสรรคทั้งหมดอ่ะท่านถีบให้หนูเข้าทางธรรมโดยแท้จากจิตวิญญาณตัวเองก็คืออ่าตอนช่วงที่โดนโกงประมาณหนึ่งปีเนาะเกือบหนึ่งปีเนาะ
อืม เป็นคนที่พูดคิดใจออกปากแล้วเล่ห์เหลี่ยมไม่มีคือที่ที่สำคัญคือใสเหมือนเด็กอะแล้วเขาแบบคนบุญเยอะจริงๆนะ
จริงหนูหนูอายุสามสิบสี่แล้วแต่หนูก็เหมือนแปดขวบอยู่ดี
ใช่ น่ารัก น่าเอ็นดู แล้วดูนะน้องมาถึงอุ้มได้เลยน่ารัก
กอย่าน่ารักมากเลยอ่ะ
ระวังนะลูก แล้วหุ่นดีมากอะชอบผิวพรรณนางแบบ
เด็กน้อยอายุสามขวบ
เขาน่ารักดีเขาไม่เป็นพิษเป็นภัย รู้สึกยังไง คิดใจปากไม่ต้องไปเฟซใส่ใคร ไม่ตอแหล เมื่อกี้ยังยังอุ้มลูกขึ้นมาจะตอตอลูกอยู่เลย
ก็ตอนนี้ลูกลามอยู่
เออแล้วแล้วพี่พูดว่าอะไร
พี่จะไปรักษาคนแล้ว
แล้วให้ใครเอาลูก
หนูไปเอารถมา
<laughs> ยังไงเป็นไง
โอ้โหเห็นไหม
เป็นไง ดู
เดี๋ยวพ่อรักษา
หนูเอารถมา
โอ้ดู
กอย่าเขาจะเขาจะวางเราแล้วลูกเขาจะให้แม่เลี้ยงหนูคนเดียวอีกแล้ว
ดูดิบิดคอเลยเห็นไหม
ว่านลุก เออ เก่งมาก พอแล้วลูกแสดงจบอ่ะแสดงจบแล้วอ้วน แล้วลุกขึ้นอ้วนแม่สอนยังไงลุกถูกอ่ะ
โอ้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 
ให้เขาเลย
พ่อพ่อนี่พ่อนี่พ่อนี่
แหม
พ่อนี่ลูกพ่อนี่โอ้
พ่อรักลูกมาอ้วนมาลุกอ่าลุกเชื่อแม่
นี่มาแตกเงแตกเนาะ
หนูสอนมาดีกว่า เออ เป็นไง
ไม่ลุกอีก
เมื่อกี้อุ้มไลฟ์สดอุ้มเสร็จหลับ
อ่ะนอนนอน
พอพ่อจะวางปุ๊บลุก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 ความแสบของแสบลุกจ๋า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 
เนี่ย ไม่ลุก
จ๋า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 เสร็จแล้วลูกแสดงจบแล้วลูก
นั่งหลับ นั่งหลับ
ไอ้เดี๋ยววันตาดูเท้า
นั่งหลับลูก
หนูสอนของหนูมาดีพี่
เนี่ยนั่งหลับอืม
นี่ นี่
เนี่ยหลับแล้ว
เออ หลับจัง อ้วนเก่งมากหนูอยู่ยี่สี่ชั่วโมงทำไมหนูจะไม่รู้
โอ้ยย่าหนูหลับยังไงเนี่ย ยิ้มเฉยเลย
ดีแล้วลูกจ๋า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 เพิ่งจะลงไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะ
ยิ้มก่อนเฉยเลย
ดูลูกสาวดิฉันเป็นไงอ่ะเจ้า
พอรู้ว่าพ่อจะไปช่วยคน
ใช่เหรอเมื่อกี้บอกพอวางวางปุ๊บเขาก็จะลองให้อุ้มเสร็จใช่ไหมคะพอเสร็จ พอเสร็จหนูเอาลูกไปพ่อจะไปต้องช่วยคนต่อแต่แต่หมอปลาก็ต้องไปช่วยคนต่อนะคะ ดิฉันสอนกับลูกไว้แล้วเป็นไงจ๋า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 ความแสบของเราแม่ลูกค่ะ
อืม ยิ้ม ลุกยิ้มเลย
ฝึกมากับมือ
รักหนูนะ พ่อรักหนูนะ
ดีดลูกดีดดีดวัน
พ่อรักหนูนะ
อะเอาลูกไปด้วยเลยค่ะ
พี่จะปัดยังไงอ่ะ
นั่นแหละค่ะก็ดูอ่ะ
ไม่มีคนป่วยบางคน กลัวติด
วันดีดตัว พ่อจะไม่เอาไปดีด โอเค ดีหนูสอนดีไหมโถลูกหนูก็สั่งได้
อะ ลูกเจ้า
<laughs> ฮ่าฮ่า
ลูกเจ้า เอาเอานอนบนพุงเหรออะ
ว่าไง
ขี่พุง
เห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งจะลงไลฟ์เมื่อกี้เองค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องตามต่อให้พ่อเขาละอะ
ขี่พุง
ว่าไงหนูจ๋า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 เป็นไงโถหลับเราก็แสดงได้
อืม
ตื่นแล้วก็แสดงต่อจ๋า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 อ่าเดี๋ยวต่อจากไลฟ์สดเมื่อกี้เลยอะจ๋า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 เป็นไงคะ
อ่ะ กอด
โถ
กอดพุงพ่อแล้ว
อย่ายอมนะลูกที่แม่สอนอะเอาไปด้วยเลย
หืม พ่อไปช่วยคนก่อนนะ
ติดพ่อก็บอกให้พ่อเอาไปด้วยเลย
นะพ่อไปทำหน้าที่พ่อก่อน
นะ ว่าไงน้องเดี๋ยวชม
เหงื่อลูกแตกเลยนะเหงื่อสิงมา
เขาเป็นคนขี้ร้อนแล้วเขาไม่มีรูขุมขนนี่นะน้อง เยี่ยมมากที่แม่สอนเยี่ยมมากลูกเป็นไงล่ะ ฝึกมากับมือ ลูกฉัน
อืมลูกสาวเอ้ย
จ้ะ จ้ะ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 ถ้าพ่อพ่อพ่อจะวางหนูต้องดีดตัวนะแล้วพ่อก็บอกว่าอ่ะฟ้ามาเอาลูกถ้าเมื่อไหร่คำว่าฟ้าเอาลูกปุ๊บหนูต้องดีดตัวเลยนะ
อ่ะไปไปไปหาไปไปหาแม่
เออ เขาบอกว่าเราขิงกันอยู่
ไปหาแม่อะไปหาแม่
อย่ามา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาร้องลูกร้องน้อง
อื
อ้วน
ม
อ้วนเออเออเออจ๋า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 
อ่ะลูก อะไร
ของไก่กะ
ของโปรด
อะตาตาของโปรดนะ
ลอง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 เอาออกแล้วก็เอาเอาช้างเข้ามือดิ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
เดี๋ยวหา
อันเดี๋ยวเราเอา
ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วเงี้ย
น้องเอ้ย
อย่าไปขัดใจเลยคนกำลังเล่น
<laughs> มองมอง
ชอบไงของโปรดเขา
ชอบของโปรดเขา
ของโปรดเขา
นี่แหละของเล่นของกอหญ้า
มันขยำมันติดมือไง
ซื้อให้เขาไง
เออของชอบหรือเปล่า
อะแต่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 อะไรทูจ้าทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนไงรักรักไม่ทำเออไม่ทำ
ทำเสียง ไม่รักไม่เอาแล้ว ไม่เอา
โถ อ่ะทูจ้าก่อนอ่ะทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนรักรักก่อนลูกรักก่อนแล้วอ่ะทูจ้าทูจ้าทูจ้าอ่ะรักรักให้แม่ก่อนแล้ว
อันนี้หมอน อันนี้หมอนใบโปรดเลย
ทำได้ไหมคะ
ขยับแล้วมันเคี้ยวอะ
ทำได้ไหมน้องทำให้แม่ได้ไหมทำหรือไม่ทำลูกอ่ะรัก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 ก่อนไม่ทำ
หมอน ไม่เอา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 คือจ้าคือจ้าเก่งมาก
ดูเราทิพจ้าเก่งมากอ่ะรัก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 ก่อนรักรักรักก่อน
ไหนรักทำไมนะ
ทำรักรักก่อนลูกรักรักยังไงทำรักรักก่อน
คือจ้าคือจ้า อันนี้รักอ่ะ
ทูจ้าเก่งทูจ้า
คือจ้าเก่งโอ้โหเก่งมากเก่งมาก
เยี่ยมมาก เก่งมากเลยทูจ้าเนี่ยอ่ะรักรักกอดกอดกอดที่อกเลยลูกรักรักอ่ะ
อ่ะรักทำไงลูกรักรักทำไงรัก กอดรักไงกอดกอดที่
เอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวานดูทำหน้าดูทำหน้ามันเที่ยวไม่เอาอ่ะรักรักให้แม่ดูก่อนลูกน้อง
เฮ้ย
รักรักก่อนแล้วอ่ะรักรักยังไงลูก รักไม่ทำ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอีก
มันเก่งเว้ย
เนี่ยชอบทำให้แม่หน้าแตกไหนรักรักให้แม่ดูก่อน
อันนี้มันเก่งเว้ยเว้ยมันเก่งเว้ย
รักรักยังไงคะ รักรักยังไงคะลูกคนเก่งแล้ว รักรักทำไงลูกรักรักก่อนรักรักรักอะเกะทูจ้านี่ทูจ้าทูจ้ามือตรง
อันนี้คือจ้าจ้าทีอย่าง ค่อยๆเรียนรู้
รักรักยังไง รักรักไว้ที่อกอะลูกทูจ้าอันนั้นทูจ้า
นี่ อันนี้คือจ้า อันนี้คือจ้า
รักรักต้องมือประสานกันลูกรักรักก่อนรักรัก
แล้วรักอันนี้อันนี้รักนี้ที่สอนสอนรัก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 มันลูกรักรัก
รักรักมือประสานที่อกไม่ทำไม่ทำ
อันนี้ก็
อ้วนนะอ้วนนะไหนรักรักทำไงก่อนลูกอันนั้นทูจ้า
ไม่เอาแล้ว อ่ะเอออันนี้คือจ้า
ทูจ้าค่ะทูจ้ามือตรง
ก็ถือถือว่าได้นะ ถือว่าได้แต่ยังไม่เข้าใจคืออะไรอ่ะหนูเก่ง
ทูจ้า รักรักอ๋อนั่นรัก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 อ๋อทูจ้าทูจ้าเก่งมากลูกทูจ้า
เก่งเก่ง
ทำไมหนูเก่งอย่างนี้คะลูก
ถือว่าเก่ง อันนี้ถือว่าเก่ง
อ่ะทูจ้าทูจ้าก่อนลูกทูจ้าก่อนแล้ว
ไหนทุจ้าโอ้
อ่ะทู